ผู้หญิงกับพระอยู่กันสองต่อสองไม่ได้ หมอเปิดม่านไปตะโกนเลยใครที่อยู่ด้านนอกมาอยู่เป็นเพื่อนหมอหน่อย อาตมาว่าหมอเลคนเดียวพออย่าชวนเพื่อนมาเลแล้วนะ เท่านี้ก็ปัดสีที่ตายอยู่แล้ว สุดท้ายผ่า พอผ่าเสร็จเรียบร้อยพักฟื้นสองวัน พอพักฟื้นสองวันเขาพามาตรวจต่อที่โรงพยาบาลพังงา ตรวจเสร็จเขาเอาเลือดไปตรวจพอตีสิบสองเขาเลยงดน้ำไม่ให้ฉันอะไรเขาเขียนว่างดทุกอย่างเลยน้ำเนี่ยไม่ให้ฉัน เอาไม่ฉันก็อย่าฉันมันพอหัวเจ้าก็เอาเลือดไปหลอด พอตีสิบเขามาบอกไขมันในเลือดเจ็ดร้อยหก หมอเช้าแก้ตายว่าทำไมปล่อยให้ไขมันมากอาตมาว่าเจ้าเลยพระใครไม่เจ้าโยมมาไว้แต่หมูบ้าแล้ว แล้วมาว่าพระพระมันจะเลือกได้ของฉัน มันเกิดปัญหาก่อนที่จะไปโรงพยาบาลคนข้างวัดการพนันในวัดโดยเด็ดขาดฝ่าฝืนดำเนินคดีตามกฎหมาย สองปีศพไม่มีเลยในวัด อาตมาว่าทำพลูดีว่า เปลี่ยนใหม่อาตมาว่าห้ามเห็นขวดโดยเด็ดขาด เดี๋ยวนี้ก็ใส่ขวดโออิชิ ซื้อเหล้ามาใส่โออิชิคืนนั้นหวายพริกหวายขวดนั้นเนี่ย ท่านคิดเลยนะหวายขวดนั้นอาตมาเปิดยกมุกก็อย่าร้อนหมดแต่นานๆกินก็ใช้ได้อยู่แต่ว่า อาตมาเลยไอ้ลูกก็ไม่หาเอาคืนอาตมาก็ให้คืนไม่ได้มึกหมดขวดแบนหวา คืนนั้นเทศชั่วโมงกว่าเขายอว่าพอต้านเราเทศเก่งไม่ใช่รู้เมาแค่ตายคืนนั้นอาตมา นั่นพูดให้เราฟังว่า ต้องพรากจากของรักและประการสุดท้ายนี้ท่านฟังไว้ก่อนจบ เรามีกรรมเป็นสมบัติแรงยักษ์แรงช้างแรงม้าแรงอื่นดัดดื่นในโลกาจากไหนเลยจะแข็งกล้าเท่าแรงของกรรม กรรมเป็นตัวลิขิตกรรมเป็นจุดกำเนิดกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นตัวลิขิต กรรมเป็นตัวชี้ชีวิตของพวกเราทั้งหมด นี้เลยพูดว่านี่ มางานศพหนึ่งได้เห็นความดีของคนตายสองได้ให้กำลังใจเจ้าภาพและประการที่สามท่านต้องซึมซาบสัจธรรมของชีวิต สัจธรรมอะไรบอกหนึ่งให้เข้าใจว่าเราหนีแก่ไม่ได้ สองให้เข้าใจว่าเราหนีไข้ไม่พ้น สามให้เข้าใจว่าทุกคนต้องตายสี่เราต้องพลากจากของรักและห้าเรามีกรรมเป็นสมบัติประจำตัวนี่เรียกว่าเข้าใจสัจธรรมมาแบบนี้จึงเรียกว่ามาครบมาแบบนี้จึงเรียกว่ามางานศพของคุณแม่ฉายห้องรามสวัสดิ์อย่างเป็นผู้ที่เรียกว่าเป็นบุคคลผู้ที่เป็นชาวพุทธโดยแท้จริงแล้วมาและประสบผลสำเร็จจึงหยิบยกเอามาบอกเอามาฝาก ท่านทั้งหลายเอาไว้ในค่ำคืนนี้เอาละท่านทั้งหลาย ได้ใช้เวลาชี้แจงแสดงธรรม ให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจมีทั้งเนื้อหาสาระความสนุกสนานเพื่อเพิ่มเติมอรรถรสเพื่อดึงดูดท่านในการฟังก็เห็นว่าสมสมัยได้เวลา อิมินากตปุญเยนะ ด้วยอานิสงส์ผลบุญทั้งหมดทั้งหลายที่เราท่านทั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญตั้งแต่ต้นจนจบก็ขอให้รวบรวมบุญกุศลอุทิศแก่ดวงจิตวิญญาณของคุณแม่ฉายห้องท่านผู้วายชนหากดวงจิตวิญญาณของคุณแม่ไปตกในที่ทุกข์ก็ให้พ้นจากความทุกข์หากไปตกอยู่ในที่สุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและขออำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจแจ่มแจ้งในพระศาสนาของพระศาสดาและเป็นผู้ที่ประสบด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการกล่าวคือการเจริญโดยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติวิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล ด้วยกันทุกท่านทุกคนรับประทานวิสัชนา ชี้แจงแสดงพระธรรมเทศนาตาม ศรัทธาปรารภของท่านเจ้าภาพก็เห็นว่าสมสมัยได้เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยปาการะชนี
สาธุ
ยังผ่าไม่ได้ ต้องไปอัลตราซาวด์ก่อน พออัลตราซาวด์นี่ท่านเคยไปอัลตราซาวด์ท่านก็รู้อยู่แล้วเขามีเครื่องอันหนึ่งแล้วก็เอาเจลลื่นๆมา มาทาที่เครื่องนั้นแล้วเขาจี้ที่เราเจ็บแบบนี้ตั้งคิดแล้วว่าไส้เลื่อนไส้มันเลื่อนไปอยู่ตรงไหน ไส้มันเลื่อนไปอยู่ที่อัลตรา แล้วไอ้คนอัลตราซาวด์มันเป็นหมอผู้หญิง อาตมาสามสิบหกปีท่านคิดเลยแต่ยังบริสุทธิ์อยู่เลย ไม่เคยผ่านมือหญิงใดเลย แล้วก็เอาผ้าเขียวๆมาคลุม โรงพยาบาลเขาคลุมผ้าเขียวพอหมอเปิดวังก็เห็นผ้าเหลือง หมอว่านี่ขนาดมนต์พระปัจจุบันยังต้องเล่นเส้น ไม่ได้จริงๆโลกมันเปลี่ยนไป มางานนี้งานของคุณแม่ ฉายห้องนี่ดูพวงหรีดก็กระเอหมด เพราะว่าลูกก็เป็นข้าราชการได้ดิบได้ดีเป็นบุคคลผู้มีหน้ามีตา ธุรกิจส่วนตัวก็ถือว่าเป็นคนที่มีเพื่อนมีฝูง แล้วคุณแม่นี่อายุไม่ใช่ธรรมดาเก้าสิบหก ท่านแลนะดีวันนี้มันขึ้นเก้าสิบสี่ นี่ถ้าเก้าหกมันเต็มเต็ม แต่จริงๆนะที่จริงนี่ลูกสี่คนนะ เห็นไหมถ้าคิดวันนี้ถูกกันเบอร์ขึ้นแล้วมันแก้ง่ายอ่ะ คนมา พอขึ้นนั่งมันดังกลวกมา นี่แหละท่านแลไว้ สิ่งที่คาดคิดเกิดขึ้นได้ฉันใดสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นได้ฉันนั้น คนเราไม่แน่ไม่นอนเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็ตื่นเดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวลำบากเดี๋ยวสบายเดี๋ยวก็ร้ายเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวต้องไปสู่โลกหน้า เดี๋ยวต้องลาจากโลกนี้ มันไม่แน่นอน นั่งรถ มาสองร้อยกว่าโลท่านคิดเลยนะสามชั่วโมงกว่าสี่ชั่วโมง นี่งานนี้นี่ธรรมดาอาตมานี่ติดคิวแน่นหมด งานนี้ท่านผู้กำกับไม่หนักในสมัยที่คนผู้หญิงคนหนึ่งมีลูก ไม่ว่าลูกจะหนักขนาดไหนแม่ไม่เคยเลย ที่จะทิ้งยอมเดียดไว้ยอมปาขึ้นบ่ายอมเดียดไว้ข้างเอว ทำอะไรก็ตามลูกนี่มดไม่ให้ไตไรไม่ให้ตอม เอาแต่ของกินเอาแต่ของหอมมาประมาพรมตัวลูกนี่อุ้มไม่หนักเหนื่อยไม่พัก นี่คุณแม่นี่ ชายองนี่ดูแลลูกสี่คน เป็นข้าราชการถึงสามคน เลี้ยงลูกได้ดิบได้ดีเสียหมดนี่เก่ง ไม่ใช่ธรรมดา มีลูกเป็นครูมีลูกเป็นผู้กำกับ มีลูกเป็นเจ้าหน้าที่พัฒนาฝีมือแรง